อย่างกราฟฟิตี้กับจิตรกรรมไทยผมว่ามันคล้ายๆกัน
ภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้ เป็นของเก่า อนุรักษ์ไว้และสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
เพียงแต่ว่ามันแค่ยุคของกาลเวลา
จิตรกรรมในโบสถ์ในวัดเนี่ยก็จะเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเหมือนกันกราฟฟิตี้ก็เหมือนกันก็เล่าเรื่องตัวเองเหมือนกัน
ชื่อประกรณ์ธนานนท์นะครับชื่อเล่นชื่อต่อครับผม tag name ที่ใช้ในการทำงานก็ประกรณ์ครับผมใช้ชื่อตัวเอง
ธีรยุทธ์พืชเพนนะครับ TRK ครับเป็นศิลปินอิสระด้วยเป็น Art Director ของบริษัท Produce Skateboard แล้วก็มีแกลเลอรี่ของตัวเองครับพยัคฆ์แกลเลอรี่แล้วก็ทำ Mural Paint ทั่วไปครับ
อันนี้โจทย์มันมาคือที่เราต้องไปดูงานจากครูเก่าๆสองท่านเราก็ไม่เคยอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปศึกษาประวัติของครูทั้งสองท่าน
ประทับใจตั้งแต่เดินเข้าไปในพระอุโบสถเลยนะครับเพราะว่า ภาพที่เห็นก็คือ Impact มากๆ
ในยุคนั้นนะคือเขียนได้ขนาดนั้นแบบ ยอมรับเลย
ภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดนี้ เขาเรียกว่าทศชาติชาดกก็มีครูที่เด่นที่สุดเรียกว่าครูทองอยู่หรือครูคงแปะเขาจะมีม่านขั้นกลาง ครูคนนี้ก็อยู่ด้านนี้ครูคนนี้ก็อยู่ด้านนี้เอาผ้าม่านมากั้นกั้นยาวอย่างนี้ไปปุ๊บวาดเสร็จแล้วค่อยมาเปิดผ้าม่านแล้วก็ตัดสินกันทั้งสองฝ่ายนี้เสมอกันเพราะฝีมือนี้กินกันไม่ลง
มันจะมี detail แปลกๆหน้าตาพิลึกกึกกืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมีเสน่ห์ ผมคิดว่าจะใช้ตัวกากนะครับเอามาเป็น main นะครับผมชอบเล่นอะไรที่มันเป็น boom character ตัวเดียวแล้วก็มี compose เล็กๆน้อยๆจากภาพของพระอุโบสถนะฮะเอามาเล่นเอามา mix กันนะฮะ
มีงานงานหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็คือเป็น character มันเป็นสิงโต ตรงหน้าประตูเลยมันจะแบบตัวกลมๆหูแบบน่ารักดีผมดูแล้วแบบเหมือนแมวเหมือนอะไร character เราเลย เราก็จะดึงไอ้ตัวนั้นเอามาในงานที่จะมา paint ครับผม